สวัสดีครับ Soundless นะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota prius นะครับได้เข้ามาติดยางกระดูกงูกับเรานะครับนี่จะเป็นยางเดิมของรถลูกค้านะครับสังเกตได้ชัดว่ายางเดิมของรถลูกค้านั้น มีความแบนบางนะครับแล้วก็ไม่หนึบนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบด้วยกระดาษ A4 กันนะครับ สังเกตได้ชัดนะครับว่ากระดาษนั้นดึงออกได้ง่ายนะครับตอนนี้นะครับช่างของเราได้ทำการติดตั้งยางกระดูกงูแบบนวมเดียวหนานะครับสังเกตได้ชัดนะครับว่ายางกระดูกงูแบบนวมเดียวหนาของเรานั้น
Okay.
มีนวมที่หนากว่ายางเดิมของรถลูกค้านะครับมีรูระบายอากาศนะครับทำให้ปิดประตูได้สนิทมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงปิดประตูกันก่อนเลยนะครับ
Okay.
สังเกตได้ชัดนะครับว่าเสียงปิดประตูนั้นมีความหนึบกว่านะครับเพราะฉะนั้นลมเสียงหรือกลิ่นก็จะเข้าไปได้ยากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบด้วยกระดาษ A4 ให้ดูกันเลยนะครับ สังเกตอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่ากระดาษนั้นดึงไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นทาง Soundless ของเราขอรับประกันว่ายางกระดูกงูแบบนวมเดียวหนาของเรานั้นกันทั้งลมเสียงและกลิ่นได้ถึง 80% นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาติดตั้งกับเราได้ที่ Soundless นะครับพุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ